โอ้ยกขึ้นเลยไหม กระพงขึ้นสามตัวปลาสากขึ้นหนึ่งนะครับตอนนี้
เออดูปลาปลา
โอ้ให้รู้ว่ามีปลาบ้าง พี่ระวังดีดใส่นะตาตาเดี๋ยวเผื่อมันหลุดแล้วมันเบ็ดจะไปดีดข้างหลังครับตาตาระวังนะเดิน อะไรกินอะไร
ผมแก้แก้สายอยู่เลย
สายฟู่ปลากิน
พี่ต้องตีทิ้งไว้เนี่ยแล้วก็ลองกิน
เฮ้ย ตะลิ่งมันตื้นว่ะแบไอ เก็บไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยว มาเดินถอยหลังดิ ตะลิ่งมันตื้นเองเอาปลาเกยตื้นเลย
แดกแม่งสองตา
เฮ้ยแดกดีบี
ถ่ายถ่ายถ่ายบีบีกัน
ไปดิ ไปเอาที่คีบมา ไปเอา gripper เอา gripper เอาดึงไป มาแล้วครับดีบี ลายเชอรี่ครับ ไซส์สอง หมอโดนสับประหลาดนะครับโดนสับประหลาดนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เดี๋ยว
ไม่ได้
มันตื้น
ให้ไปฝั่งนี้เนี่ย
ปล่อยปล่อยวิ่งมั่งนะปล่อยวิ่งมั่ง มันไม่เข้าน้ำตื้นหรอก ตัวนี้มีเหยียดติดนะ เดินได้ปะกินป๊อปเหรอ โอ้ที ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ อย่าอย่าอย่าให้ย่อนอย่าให้ย่อน งัดกลับมาทางเก่า ต้องลงน้ำอ่ะมด แต่ค่อยๆกลับมาละ เดินอ้อมมาได้ป่ะ
แล้วฝั่งนู้นนะ ว่าครับนะ
สายยาวนะสายยาวพี่เก็บให้ก่อน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ไปไหนไม่ได้เลย
อย่าตึงเกินไปนะ เบ็ดแข็งอยู่ใช่ป่ะสปิดลิงใหญ่ สี่นาทีแล้วมันปลาปลาไซส์สิบเขาเล่นกันเจ็ดแปดนาทีอ่ะ
มันเล่นมันไปไหนไม่ได้เลยแล้วมันเข้าตอนจบ
นี่เดินมานี่มดเดินมานี่นู่นน่ะเบี่ยงตัวไปตรงนู้น ระวังระวังเทคตัวลงไป ต้องยอมเลอะอ่ะ นานๆจะเจออย่าให้หลุด ระวัง ตายครับ เนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นอย่างเงี้ยอย่าไปปิดเยอะ
ตัวมาแล้ว
กัดอะไรครับน้อง
โอ้ยพี่ครับ เอาสนั่นนะ
ปลายางไม่กัดนะครับใต้น้ำไม่กัดครับปลาใหญ่ เจ้าของอย่าร้องเจ้าของอย่าร้อง เนี่ยถ้ามันขึ้นตรงนี้เองต้องลงไปนะ ถกขางเกงขึ้นแล้วก็ค่อย ค่อยๆเล่นมันเหนื่อยแล้ว ถ้ามันวิ่งก็ปล่อยมันออกบ้าง ถ้ามันจะเข้าเนี่ยเองต้องเดินไปนู่นเออทิ้ง ดูขวดดูเผื่อมีขวดตรงขวดแตกอะไรอยู่ อย่าให้สายย่อนนะ เบี่ยงข้ามไปอีกเบี่ยงข้ามทางนู้นเออ เมื่อกี้ตอนโดดไม่ได้ถ่าย <laughs> ไม่ได้กดวิดีโอเดิน เอ็งขึ้นมาเอ็งเดินขึ้นมาข้างบน ปล่อยๆนะปล่อยๆนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแข็งมากนะ นิดเดียวหมดเลย จูงมาหาเวทนะ งัดคันสูงสูงงัดคันสูงสูง มดงัดคันขึ้นยกสายขึ้น โอ้สวิงเต็มอ่ะ ตัวนี้ประมาณแปดเก้าโลนะฮะ ขึ้นมาแล้วครับเด็กมันบอกว่าปลาปลากระพงตกง่ายจริงๆมันล่อไปสามตัวแล้ว
เราทำไมตกยาก
<laughs> เต็มปากว่า ค่อยๆเล่น
โอ้อย่ามาค่อยๆเล่นดูเขาเดินดิ
เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวมันไปพันกับตัวนั้น
ให้เขาถ่ายรูปก่อนดิโอ้
โดมากินอะไรมากินเชด ปลาธรรมชาติ
จะได้ปลามันไม่ยาก
อืม
มือหนึ่งมือหนึ่งถือกัน
ตัวที่อะไร
มือหนึ่งถือกันเบ็ดมือตบเขาสายก็ยังโดนนะ
ตัวแรกสองโลตัวสามตัวสองสิบเอ็ดโลตัวนี้ตั้งโล
อ่าเราพูด
โลสอง
เราพูดเสียงดังอ่ะ ผมไม่ช้ามาแล้วหน้าหอย ที่มึงว่ามึงว่ามึง
ปลายังไม่แดก
ว่ามึงว่า
อย่างงี้ติดล้าง
โอเคนะครับ อาจจะมีหยาบคายบ้างนะครับคุยกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ
แล้วแล้วทิปน้ามีเหงื่อโดนไหมอ่ะบ่อ
ที่ไหน
สิ้นเดือนอ่ะ
บ่อบุฟเฟ่ไม่มีเหยื่อสดครับ
โอ้แล้วจะไปมันเหรอ ต้องเหงื่อสดด้วย
โอเคนะครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปนะครับ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ระวังระวังเบ็ด ให้พี่เขาตักเองก็ได้ พี่อย่ายกเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดสวิงเอา เสียดายพี่เสียดายมดระวังหัว
ต้นคอ
เดี๋ยวเนี่ยแหละพี่พี่เอาเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะ
อันนี้ผมหย่อนกัน
อ่าหมงใช่ไหมหมงใช่ไหม ระวังหลุดมือพี่แน่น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 เดี๋ยวเลอะ
ครับ เปิดเปิดหน้าเปิดหน้ารอบเป็นห้าพันห้า
เนี่ยพี่เอาเนี่ยใส่อ่ะ
ไปเลยไปเลย
มงมงใช่ไหมมงก็เป็นโดนด้วยวะพี่
มันติดโผล่ไปเลย
อืม
แต่ว่ามันไปพันใต้สามสิบ ตายได้เหมือนกัน ผมผมปล่อยเลยเนี่ย
อืมผิดกติกาโอ้
โลร้อยแปดสิบ
โหพี่ยังฝังเลยอะ ตัวนี้กินเหยื่อแชทนะ
อย่างปั๊มอ่ะ
บัมเหยื่อน้ำบัม
โคตรอ่ะ
ไซโลกว่านะปลาธรรมชาติสวยงาม คนละตัวสองตัวสามตัวบางคนก็ยังไม่ได้นะครับ ฝั่งนู้นก็โดนบ้างแล้วนะครับ เอ๊ะใหญ่อยู่นะ เอ็มหมด โอ้โห พี่พี่ว่าทรงนี้มันจะอยู่ป่าวะ ค่อยเล่นค่อยเล่น ตื่นเต้นแทนเขา ปั๊มแรงเกินไปมันยิ่ง
มาลูกพี่มาแล้วเนี่ยกูส่งข้าวมาแล้วเนี่ย หิวแล้ว ถามว่ากินข้าวยังไม่ได้ถามหิวข้าวเปล่า
โอ้ฝั่งนู้นสองโลอ้วน สองโลกว่า สามโลได้ป่ะ แหมดูเขาหล่อใหญ่เลยดูดูฝั่งนู้นถ่ายรูปกัน <laughs> เขารอดแล้วไงเขาเพิ่งได้ตัวแรกฝั่งนู้นสามคน ไหนชูให้ดูหน่อยชูให้ดูหน่อย เราอยู่ใต้ลมกันมาเฮ้ยตัวใหญ่อยู่สามเกือบสามอ่ะ ก็มีนันรัตทยอยกลับบ้านแล้วนะครับ สี่แต้ม ใช้เสมอโอเคครับเจอกันใหม่พี่ขอบคุณครับ